สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้เราจะมา reaction ตอนที่ 48 ใช่ ตอนที่ 48 ตอนใหม่ล่าสุด ลงมาเมื่อ 7 ชั่วโมงที่แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า อุ้ย เฮ้ยยังโหดเลย เฮ้ย พี่คิริโตะ เอาอันนี้ชุดขาวเหรออ๋อเราได้เป็นชุดขาว นี่ล่ะขาวมีปืน เอ็งตาย เอ้ยทำไมมันดูตัวเล็กอยู่เลย อ๋อเวลามันอยู่ มันจะต้องมาอยู่ข้างบนส้วมนะครับผมก็เลย ตัวเล็ก อ้าวจบแล้วเหรอ มันเหมือนมันมีตัวเลื่อยอะนะครับผม มันกดเยี่ยมอย่างนี้แล้วก็มีตัวเลื่อยมา เอ๊ะแต่เหมือนยังไม่ตายนะไอคิริโตะอะที่ผมล้อเป็นคิริโตะ ดูนะครับผมท่านผู้ชม อ่ะอันนี้คืออยู่บนส้วมนะก็เลยดูตัวใหญ่ ตัวเล็ก เราจะหยุดดูนะคะเนี่ยเหมือนเขาพยายามกระโดดหลบเนี่ยแล้วเขากระโดดหลบได้ด้วยนะถ้าเกิดดูดีๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเขากระโดดหลบทันนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าเขาตายหรือเปล่า <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อน เดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม สำหรับตอนแรกเนี่ย เปิดมาเหมือนว่า จะมี Cameraman ตัวหนึ่งกระโดดพลีชีพนะครับผม กระโดดใส่เฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet นะกระโดดใส่ตายทั้งคู่แน่นอนอันนี้แน่นอนเพราะว่าบินเข้ากองไฟเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟ อันนี้กระโดดไปนะครับผมแล้วก็เหมือนพลีชีพอะเป็นผู้กล้านะครับผม ถัดต่อไปมี Skibidi Toilet ประมาณ5ตัวมา แล้วก็มีพี่ คิริโตะนะครับผมพี่คิริโตะแยกว่าพี่คิริโตะนะเหมือนดี สองดาบไม่ใช่สามดาบถ้าสามดาบเป็นโซโลนะ เนี่ย เขาเหมือนชัก ไม่ใช่ชักดาบนะชักไม้ดูดซ่วม <laughs> ชักไม้ดูดซ่วมของเขาออกมานะครับผม เขาเหมือนจะเดินเข้าไปสู้แล้วแล้วตัวเราเนี่ย ที่เป็น Cameraman ที่เป็นแบบ หน่วยที่แบบวิจัยนะครับผมหน่วยที่แบบวิจัย ใน ห้องวิจัยอะไรพวกเนี้ย ก็ได้ถือปืนออกมาคือเขายืนอยู่บนส้วมนะ Big Cameraman ก็เลยดูตัวเล็กนะครับผม แล้วเขาก็ได้ถือชักปืนออกมายิงนะครับผมเพื่อให้ปรสิตตายแล้วไอ้ Big Cameraman ก็ถีบ <laughs> ถีบหน้าระเบิดเลย อุ้ยคิริโตะของเราก็จัดการได้นะครับ หลังจากนั้นก็มี Skibidi Toilet คนเลื่อย ที่มีปืนด้วย oh my god โหนะ แล้วเหมือนดวงตาของเขาจะได้รับการดัดแปลงมาด้วยนะ แล้วเราก็จะได้สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยใส่แว่นกันทุกตัวนะครับผมแสดงว่า ที่ TV Man ไม่มาเพราะว่าแว่น มันมีแว่นกันหมด TV Man ก็เลยกากเลยทีนี้ก็เลยไปเลยนะครับผม อย่างที่ผมบอก TV Man แพ้ไปแล้วนะครับผม แกน่ะได้แพ้ไปตั้งนานแล้ว แต่ถ้าเกิดไปอย่างเงี้ย TV Man ต้องมีการอัปเกรดไม่ว่าจะกรณีใดก็ตาม ต้องมีการอัปเกรดนะครับผม แต่เราลองไปเก็บรายละเอียดรอบๆให้ครบดิตั้งแต่ตอนแรก อ๋อ นี่ไง มาถึงคือ Help is coming หรือว่าความช่วยเหลือกำลังจะมานะ ลองเกลี่ยสายตาดู เอ้ยข้างๆ ใช่หรือเปล่าน่ะ น่าจะไม่เกี่ยวนะครับผม เป็นภาษาอะไรไม่รู้ อ่ะ อันนี้มีอะไรไหม มีแบบ Easter egg แบบมีหัว Titan Cameraman โผล่ไหม มีไหม มีไหมไม่มีนะผมมีศพของ Cameraman สักสองหรือไม่ก็หนึ่งคนนะครับผม เหมือนจะไม่มีแล้วนะ ไอ้ป้ายข้างๆก็จะไม่เกี่ยวนะจะเป็นป้ายร้านเฉยๆนะครับ เนี่ยป้ายร้าน อ่ะต่อเตะแว่นแตกนะอันนี้ ก็ยิง ก็เตะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม มีแค่ Help is coming อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรง Help is coming กัน นี่ อ่ะเดี๋ยวผมซูมนะครับผม นี่คือ Help is coming หรือว่าความช่วยเหลือกำลังจะมา ซึ่งเราสามารถแบ่งได้เป็นสองบุคคลเลย บุคคลแรกคือ Titan Cameraman ผู้ที่หายไปนานกว่า 30 ตอน 20 ตอนเลย 20 ตอนประมาณนั้นนะครับผม น่าจะขี้เกียจนะสงสัยน่าจะนอนดูซีรีส์เกาหลีอยู่บ้านนะครับผม ก็เลย แบบขี้เกียจอะแบบไม่อยากมาลบอะดูซีรีส์เกาหลีให้จบก่อนแล้วค่อยมาลบได้ไหม หรือว่าอาจจะอัปเกรดมาเป็น Super Mega Beyond Titan Cameraman ก็ได้ Super Mega Beyond Titan Cameraman โห น่าจะโหนะน่าจะแบบ warp เข้าไปตบ G-Man ตายนะผม แต่ดูจากตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นบุคคลเดียวนะครับผม ทุกคนเห็นขวาล่างไหม นี่ขวาล่างอ่ะมันซูมไม่ได้มันเป็นโลโก้ช่อง ทุกคนเห็นขวาล่างไหมครับผม นั่นคือคุณดาฟักบูม ผมจะ นี่คือช่องของเขานะครับผมดาฟักบูม บูม ซึ่งบอกเลยว่า คนนี้เนี่ย มีโอกาสที่จะมาช่วยเหลือสูงมาก เพราะว่าคนสร้างอวยตัวเองก็ไม่ใช่ <laughs> เพราะว่าผมว่านะ คนสร้างเนี่ย น่าจะแบบอยากให้มันมีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับผม แต่ว่าผมอยากให้ Titan Cameraman โผล่มามากกว่านะ เพราะว่าดูจาก EP พวกนี้แค่ไม่เคยโผล่มาเลยนะครับผม คือผมมาแค่ไม่กี่ตอนแล้วก็โดนตบกลับบ้านเกิดไปเลยนะ ไม่ได้ตายนะ แค่แบบกลับไปพักฟื้นเฉยๆไม่ได้ตาย <laughs> ไม่ได้ตายนะ แค่กลับไปพักฟื้นไม่ได้กลับบ้านเกิดแบบนั้นนะครับผม ผมว่าน่าจะมีสองกรณีก็คือคุณดาฟักบูมมาช่วย เพราะถ้าเกิดท่านผู้ชมไปดูในคลิป short ของผมที่ผมลงไป เนี่ยเราจะได้เห็นหน้าของคุณดาฟักบูมแบบชัดๆมากนะครับผม ซึ่งแน่นอนแบบเขาเอามาเต็มความหมายอย่างนี้แสดงว่าเขาเนี่ย จะได้โผล่มาในอีกไม่นานแบบเต็มๆแน่นอนนะครับผม โอเค แต่ก็ ที่บอกว่า Hell is coming เนี่ย ผมบอกแล้วว่ามันแปลได้สองอย่างนะครับผม แน่นอนว่า ไม่แน่นอน <laughs> แน่นอนว่าไม่แน่นอน โอเค คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากเลยนะครับผม แค่มา reaction เฉยๆนะ มันก็คือไม่มีอะไรมากจริงๆแหละนะ แค่มา reaction นะครับผมไม่มีอะไรมาพูดมากนะ แต่ผมว่าถ้าเกิดให้ผมพูดความรู้สึกออกมาเนี่ย รู้สึกสิ้นหวังมาก <laughs> รู้สึกสิ้นหวังว่ามันตายกันรัวๆเลยฝั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าตายแบบนานาหมด อ่ะ อันนี้สละชีพอะเออก็ยังดีแบบไม่ตายเปล่า อันนี้พี่คิริโตะมาเดี๋ยวฉันจัดการเอง ไอ้ซ่าเหรอซ่าเหรอเห็นฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วซ่าเหรอไอ้นี่ปรสิตตายไปแล้ว เอามาเลย อุ้มแล้วก็ตาย เรียบร้อย เอ้ยเดี๋ยวมาน้อยอ่ะ ไม่นะมันก็เลยมาพวกเรา ตายหมด <laughs> ตายหมด แต่ไอ้ Cameraman ที่ทำตัวเหมือนคิริโตะเนี่ย อาจจะยังไม่ตาย เพราะว่าเหมือนเขาหลบนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคผมไปละบาย